สวัสดีค่ะกลับมาที่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักกันต่อว่าจะคลี่คลายปัญหาของแต่ละคนได้ยังไง ในชั่วโมงเรียนที่แสนจะน่าเบื่อของอาจารย์อิงที่แต่ละคนแทบจะหลับ อาจารย์ก็บอกเขาเรื่องงานศิลปะที่เด็กปี2กับปี1ต้องทำงานด้วยกัน แล้วนางเอกกับอาเซียก็ต้องโชคร้ายที่ได้เยดาวคณะมาอยู่ในกลุ่มด้วย เมื่ออาจารย์อิงรู้ว่าคณะออกแบบเสื้อผ้าต้องทำงานร่วมกับคณะสถาปัตย์อาจารย์อิงก็ไม่ถูกใจเหมือนกัน อาจารย์หนวดเอางานนี้มาบอกให้ที่คณะรู้ แต่ดูเหมือนทุกคนจะยุ่งกับการแข่งขัน จนไม่มีใครสนใจจะเข้าร่วมด้วย แล้วอาจารย์ก็ถามถึงไคทั่วที่ไม่เห็นหน้ามาหลายวัน พระเอกเองก็ไม่เห็นเขาเหมือนกัน ไคทั่วที่ไม่มาเข้าร่วมกลุ่มเพราะกำลังยุ่งกับการทำงานพิเศษ เขาเห็นโฆษณาปล่อยเงินกู้ก็สนใจหยิบมาดูซินซินที่แอบตามมาเห็นเขาพอเจอไคทั่วก็ถามเขาด้วยความไม่พอใจ ที่ไปยุ่งเรื่องกู้เงินนอกระบบแบบนี้ และถึงไคทั่วไม่บอกซินซินก็เดาได้ทันทีว่าเป็นเพราะพ่อของเขา ที่ไคทั่วไม่อยากให้ซินซินรู้ก็เพราะรู้ว่าเธอไม่ชอบพ่อของเขามานานแล้ว ยิ่งเห็นซินซินพูดถึงพ่อของเขาที่ไม่ดีอีกก็ทำให้ไคทั่วโกรธไล่ซินซินให้กลับไปซินซินได้แต่เก็บสิ่งที่อยากบอกเอาไว้พ่อของไคทั่วไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิด นางเอกที่กำลังลงมาจากตึกกับอาเซียพอเห็นพระเอกเดินผ่านมาก็ดีใจที่ได้เจอ เธอคงไม่รู้ว่ามันคือความตั้งใจที่พระเอกอุตส่าห์เสนอตัวมาเอาเอกสารให้กับอาจารย์หนวด ระหว่างที่คุยกันอยู่ก็มีหนุ่มน้อยเข้ามาทักนางเอกเขาคือเด็กปีหนึ่งที่อยู่กลุ่มเดียวกับเธอนั่นเอง พอเสียกับนางเอกรู้ว่ารุ่นน้องที่ว่าเป็นผู้ชายก็ขำกันใหญ่ เพราะจากชื่อที่ได้มาทำให้คิดว่าเป็นผู้หญิงมาตลอด หนุ่มแว่นที่คิดจะเลี้ยงข้าวนางเอกก็ทำตัวไม่ถูกมาโดนอาเสียแซว พระเอกถึงได้รับเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวทุกคนเอง ระหว่างที่กินข้าวกันอยู่นางเอกถึงได้รู้ว่าหนุ่มแว่นเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเก่า และเรียนวาดรูปกับพ่อของพระเอกมาก่อนถึงได้รู้จักพวกเธอ ที่จริงวันที่นางเอกไปส่งของที่บ้านของพ่อพระเอกวันนั้นหนุ่มแว่นก็ประทับใจและจำเธอได้มาจนถึงวันนี้ และคงจะไม่มีอะไรถ้าหนุ่มแว่นจะไม่เอาแต่ชมนางเอกว่าดีและสวย ต่อหน้าต่อตาพระเอกที่ได้ยินแล้วถึงกับต้องมองหน้า จังหวะนั้นนางเอกที่เห็นซินซินเดินผ่านมาก็รีบเรียกให้มากินข้าวด้วย แต่ซินซินก็ปฏิเสธ ความห่างเหินของซินซินกับพวกเพื่อนๆก็ทำให้ยายดาวคณะใช้โอกาสนี้แอบถ่ายรูปของพวกเขาเอาไว้ โดยเฉพาะซินซิน และคืนนั้นยายดาวคณะก็โพสต์อะไรบางอย่างลงในเพจของมหาลัย เมื่อได้ยินนางเอกกับอาเซียพูดถึงเรื่องของซินซินกันอยู่ เช้าวันต่อมาข่าวเรื่องนางเอกแย่งผู้ชายของเพื่อนก็กระจายไปทั่วมหาลัย เมื่อนางเอกเข้ามาในห้องก็ต้องแปลกใจที่มีคนมองเธอแปลกๆ พอเห็นในเพจมหาลัยถึงได้รู้ว่ามีคนโพสต์ด่าเธอเอาไว้ พระเอกที่เห็นก็รีบไปที่คณะออกแบบเสื้อผ้าทันที แต่จังหวะที่กำลังจะเดินเข้าไปที่ห้องก็เจออาจารย์อิงเรียกเอาไว้ ให้ช่วยเอาของไปไว้ที่คณะสถาปัตย์ อาจารย์หนวดเห็นแบบนั้นก็ไม่ยอมเพราะพระเอกไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วย แต่แล้วอยู่ๆพระเอกก็เปลี่ยนใจ เขาถึงได้เป็นคนมาตามกลุ่มที่อาจารย์อิงเลือกไว้ไปรวมตัวกันที่สตูคณะสถาปัตย์ ระหว่างที่พระเอกกำลังเรียกชื่อคนที่เข้าร่วมกิจกรรมยายดาวคณะก็ลุกขึ้นมาโวยวายเพราะความอยากประจานเธอไม่อยากทำงานกับนางเอกแต่ใครจะคิดว่าพระเอกที่พอได้ยินแบบนั้นก็ตัดชื่อของยายดาวคณะออกทันทีตามที่ต้องการ ว่าแล้วพระเอกก็เรียกเอกให้ออกไปทิ้งยายดาวคณะให้กลายเป็นดาวค้างฟ้าหน้าเสียอยู่ตรงนั้น ระหว่างที่ใครทั่วออกมาข้างนอกก็มาเจอกับพวกทวงหนี้เขาถึงได้รู้ว่าพ่อไม่ได้เอาเงินเขาไปจ่ายอย่างที่คิดและตอนนี้ก็หนีหน้าไม่มาเคลียร์หนี้อีกเมื่อใครทั่วขอเวลารวบรวมเงินพวกทวงหนี้ถึงได้ยึดมอเตอร์ไซค์ของเขาเอาไว้เป็นตัวประกัน ใครทั่วรีบโทรหาพ่อก่อนจะรู้ว่าเงินนั้นพ่อฝากซินซินมาคืนแล้วส่วนเรื่องของพ่อพ่อขอเป็นคนจัดการเอง ไม่นานนักใครทั่วก็มารู้จักเพื่อนเรื่องที่เนกโดนโพสต์ด่าและเรื่องนี้ก็กำลังกระจายไปทั่วมหาลัยใครทั่วถึงได้มาหาซินซินที่ห้องกระจายเสียงด้วยความโมโหเพราะคิดว่าเธอเป็นคนทำซินซินที่เพิ่งโดนรุ่นพี่ว่าเรื่องนี้มาแล้วยังมาโดนคนที่ชอบว่าซ้ำให้อีกก็ยิ่งเสียใจไม่คิดว่าใครทั่วจะเห็นเธอเลวร้ายขนาดนั้น แต่ก่อนที่ซินซินจะออกจากห้องไปใครทั่วก็ขอเงินของเขาคืนและสั่งให้เธอลบโพสต์พวกนั้นซะ ซินซินยอมคืนแต่เงินให้แต่เรื่องโพสต์นั้นไม่ใช่ฝีมือของเธอ ที่สตูคณะสถาปัตย์อาจารย์หนวดกับอาจารย์อิงกำลังเถียงกันเรื่องงานที่จะทำออกมาโชว์แต่เมื่อหาคำตอบไม่ได้เพถึงเสนอให้ใช้ภาพแปลนของตึกในมหาลัยมาทำเป็นลายบนเสื้อยืดนางเอกก็ช่วยเสริมไอเดียไม่เห็นอาจารย์อิงไม่เข้าใจที่สุดท้ายก็ยอมจบตกลงด้วยดี หนุ่มแว่นที่เห็นนางเอกรู้เรื่องแม้กระทั่งงานสถาปัตย์ก็รีบเข้ามาชื่นชมหยอกนอกหน้าจนอาเสียเริ่มสังเกตเห็นพระเอกก็เริ่มไม่ไว้ใจเหมือนกันนางเอกออกมาเจอซินซินนั่งเศร้าแล้วดูเหมือนกำลังร้องไห้เธอรีบเข้าไปหาและปลอบใจพอรู้ว่าเรื่องข่าวลือพวกนั้นไม่เกี่ยวกับซินซิน ซินซินได้ยินแบบนั้นก็เสียใจที่เคยโทษนางเอกเรื่องของใครทั่วและก็ดีใจที่ในเวลาที่มีความทุกข์นางเอกยังอยู่ข้างเธอเสมอและภาพที่สองสาวกอดกันด้วยความเข้าใจก็ทำให้พระเอกที่เดินมายิ้มอย่างมีความสุข พระเอกพานางเอกกับซินซินมากินข้าวถึงได้รู้เรื่องที่ใครทั่วกำลังเร่งทำงานหาเงินไปใช้หนี้ให้พ่ออยู่ตอนนี้ พระเอกถึงคิดจะช่วยใครทั่วหาเงินให้ครบไปคืนก่อนที่ใครทั่วจะไปมีเรื่องกับพวกทวงหนี้ คืนนั้นระหว่างที่ใครทั่วกำลังนับเงินทั้งหมดที่มีที่ยังไม่ครบตามที่ต้องการพระเอกกับอีเชาก็ยื่นเงินของพวกเขามาให้โดยพอรู้ว่าใครทั่วต้องปฏิเสธอีเชาถึงเรียกเก็บดอกเบี้ยให้เขาสบายใจแต่มันก็ยังไม่พออยู่ดี เพราะฉะนั้นเช้าวันต่อมาพระเอกกับไคทั่วและอีเชาถึงได้มานำเสนอโปรเจกต์ลงทุน และเมื่อทุกคนตกลงก็เริ่มกันทำงานนางเอกที่เพ้นเสื้อเสร็จก็ได้พระเอกมาเป็นหุ่นรองให้พอมันดูขาดอะไรไปนางเอกถึงคิดจะใช้กรรไกรตัดผ้าให้เป็นรูจะได้ดูเท่ขึ้น พระเอกเห็นนางเอกใกล้ชิดกับเขาแบบนี้ก็ทำให้คิดถึงวันที่เขาหัวใจเต้นแรงเมื่อเธอเข้ามาวัดตัวให้เขาวันนั้น แล้วก็ถึงวันงานสาวๆแฟนคลับของพระเอกและไคทั่วมาอุดหนุนกันไม่ขาดสาย เพราะเป็นโอกาสที่จะได้ถ่ายรูปคู่กับสองหนุ่มแบบตัวต่อตัว กว่าจะเสร็จงานก็ทำให้ทุกคนแทบจะหมดแรงนายเอกที่เข้ามาเห็นหนุ่มแว่นขยี้ตาดูอ่อนล้าก็ทักอย่างเป็นห่วง พระเอกกับไคทั่วที่ได้ยินก็หันมาก่อนจะต้องมองหน้ากันอย่างเซ็งที่เธอไม่ได้สนใจพวกเขาเลยศัตรูคนใหม่ได้กำเนิดขึ้นแล้วสินะ วันนี้อีเชาเข้ามาหาไคทั่วพร้อมกับเงินกำไรทั้งหมดที่เป็นส่วนของพวกเขา3คน แต่ทำกันมาขนาดนี้ก็ยังไม่ครบอยู่ดี อีเชาฟังแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะคิดว่าเงินเก็บที่ไคทั่วทำงานมาตั้งนาน รวมแล้วก็น่าจะพอ และเพราะคำนี้ก็ทำให้ไคทั่วนึกถึงเงินที่จ่ายเป็นค่าเช่าให้แม่ขึ้นมาได้ ถึงได้กลับมาที่บ้านเอาเงินซองนั้นไป แม่ที่ตามมาพอเห็นก็สงสัยและเป็นห่วงกลัวไคทั่วเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วไม่บอก ยิ่งแม่ไปเห็นแผ่นโฆษณากู้เงินนอกระบบในกระเป๋าของเขา แม่ก็รีบวิ่งตามไคทั่วลงมา คิดว่าเขาไปกู้เงินพวกนั้น ยิ่งไคทั่วไม่ยอมบอกแม่ก็ยิ่งโมโหจนเผลอพูดเรื่องพ่อของเขาออกมา ที่ไคทั่วโกรธและต่อต้านแม่มาตลอดก็เพราะคิดว่าแม่มีคนอื่น ถึงทำให้ครอบครัวต้องแตกแยก และแม่ยังบอกว่าทำเพื่อเขา แม่ก็รู้ว่าในสายตาของไคทั่วแม่ทำอะไรก็ผิด พ่อคือคนที่ถูกต้องเสมอ ทั้งที่พ่อของไคทั่วไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดเลยสักนิด ถึงไคทั่วจะไม่เข้าใจแต่สิ่งที่เขารู้มาตลอด ตั้งแต่พ่อแม่แยกทางกัน เขาไม่เคยมีความสุขเลย แม่ได้แต่ร้องไห้อย่างเสียใจที่ได้ยินไคทั่วพูดแบบนั้น แล้วเธอจะบอกได้ยังไงว่าพ่อที่เขารักเป็นผีการพนันที่ไม่เคยสนใจลูกเมีย จนมาถึงจุดแตกหักที่แม่เห็นพ่อของไคทั่วสอนลูกเล่นการพนัน วันนั้นแม่ถึงตัดสินใจขอหย่ากับพ่อ พอแม่ติดต่อไคทั่วไม่ได้ถึงได้โทรไปหาพระเอกให้ช่วยออกตามหา พอรู้ว่าไคทั่วเอาเงินไปลงทุนกับอีเชาแม่ถึงได้ยิ่งรู้สึกผิดที่เข้าใจไคทั่วผิดไป พระเอกกับอีเชาและซินซินออกมาตามหาไคทั่วตามที่ต่างๆ จนซินซินมาเจอไคทั่วที่สวนสาธารณะ ซินซินถึงได้บอกเรื่องที่แม่ของเขาเป็นห่วง เธอถึงต้องออกมาตาม พอซินซินส่งข้อความไปบอกแม่ของไคทั่วให้สบายใจ เธอก็ส่งให้ไคทั่วฟังเสียงที่แม่ของเขาส่งมาด้วยความเป็นห่วง ซินซินที่เห็นไคทั่วยังเข้าใจแม่ผิดถึงได้ยอมบอกสาเหตุที่แท้จริง ที่พ่อแม่ของเขาเลิกกัน เป็นเพราะพ่อของไคทั่วติดการพนันอย่างหนักไม่ดูแลครอบครัว แม่ถึงเป็นห่วงอนาคตของไคทั่วถึงได้ขอหย่าพอแม่ไม่เห็นซินซินได้ยินที่พวกเขาคุยกันก็ขอร้องไม่ให้บอกไคทั่ว เพราะไม่อยากให้ทำลายภาพพ่อที่ดีที่สุดของเขาไป และความจริงทั้งหมดที่ไคทั่วรับรู้ก็ทำให้เขาน้ำตาตกเพราะคิดไม่ถึงว่าพ่อจะเป็นแบบนั้น และที่แม่ทำมาทั้งหมดก็เพื่อเขาจริงๆ ไคทั่วร้องไห้อย่างหนักด้วยความเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำกับแม่มาตลอด ก่อนจะปาดน้ำตาควบคุมอารมณ์เพื่อไปส่งซินซินกลับ แต่วันนี้ซินซินที่ไคทั่วเคยพาซ้อนท้ายมาตลอด เธอขอเป็นคนพาเขากลับเองเหลือเวลาอีกไม่กี่วันจะถึงวันแข่งขันรอบสุดท้าย อาจารย์หนวดยังบอกข่าวสำคัญสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งจะได้ทุนไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศอังกฤษ ทุกคนฟังแล้วก็ตื่นเต้นดีใจ พระเอกกับไคทั่วก็ขิงใส่กันไป ต่างคนก็ต่างไม่ยอม คงจะมีแต่อีเชาที่หวั่นใจเพราะไม่มีเงินตามฟางไปถ้าฟางได้ที่หนึ่ง อีเชาที่กำลังคุยเรื่องฟางกับพระเอกอยู่พอได้รับสายจากนางเอกก็รีบโชว์ให้พระเอกดู ก่อนจะเจอสายตาพิฆาตกลับมานางเอกโทรมาถามเรื่องหนังสือที่อีเชาเคยแนะนำให้อ่าน และพอพระเอกรู้ว่านางเอกอยู่ที่ห้องสมุดเขาก็รีบไปหาทันที พอนางเอกเห็นพระเอกเข้ามาทักก็ดีใจเพราะคิดว่าเขากำลังยุ่งกับเรื่องการแข่งขัน พระเอกถึงได้บอกว่าเขาเข้ามาเพื่อชาร์จแบต ที่นางเอกเข้าใจว่าเขาเข้ามาหาหนังสืออ่านสร้างแรงบันดาลใจเหมือนกับเธอ ใครจะไปคิดว่าพระเอกจะคลั่งรักขนาดนี้ ขอแค่ได้เห็นหน้านางเอกหัวใจก็สุขแล้ว และในเมื่อพระเอกมาให้มองถึงที่นางเอกก็มองอย่างไม่วางตา จนเผลอทำปากกาเลอะที่คางโดยไม่รู้ตัว ก่อนจะต้องเอิงเมื่อพระเอกที่เห็นเอื้อมมือมาเช็ดให้ โลกทั้งใบก็กลายเป็นสีชมพูขึ้นมาทันที ต่างคนก็ต่างเขินให้กัน จนพระเอกต้องหาเรื่องถามที่เห็นนางเอกดูหนังสือออกแบบเครื่องประดับอยู่ บางทีการออกแบบเครื่องประดับให้ตัวเองมันก็น่าสนใจดี ไคทั่วที่ออกมาหาพ่อทันทีที่พ่อส่งข้อความมา เขากินข้าวกับพ่อไปไม่พูดไม่จาก่อนจะเอาเงินที่รวบรวมจนครบมาให้ แต่พ่อก็ไม่ต้องการ เรื่องทุกอย่างพ่อจะจัดการเอง และครั้งนี้ที่พ่อเรียกไคทั่วออกมาก็เพื่อบอกลาพ่อจะไปทำธุรกิจกับเพื่อนที่ต่างเมือง และเมื่อรู้ว่าไคทั่วรู้เรื่องที่เขาเคยติดการพนันพ่อถึงได้ยอมรับว่าเป็นพ่อที่ผิดเอง ที่ทำให้ครอบครัวเป็นแบบนี้ แต่จากนี้พ่อสัญญาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและจะกลับมาหาไคทั่วอีกครั้ง เมื่อพ่อพร้อมกว่านี้ ในเมื่อไม่มีเหตุที่จะรั้งพ่อไว้ไคทั่วก็ได้แต่ขอให้พ่อติดต่อเขาบ้าง เพราะจากนี้ไปไม่รู้เมื่อไหร่พวกเขาจะได้เจอกันอีก ไคทั่วกลับมาก็ได้รับกระเป๋าใบใหม่ที่แม่ส่งมาแทนคำขอโทษที่เข้าใจเขาผิด แม่รักเขามากไคทั่วรู้ดี และระหว่างที่พ่อกับแม่ของไคทั่วกำลังคุยกันเรื่องไปเที่ยวช่วงตรุษจีน ที่ปีก่อนพลาดไปเพราะไคทั่วกับพระเอกทะเลาะกัน ไคทั่วก็กลับมาด้วยท่าทางที่อารมณ์ดีกว่าทุกครั้ง แถมยังเป่าส้มให้พ่อของพระเอกอีก ถึงจะดูไม่คุ้นเคยก็ตาม ไคทั่วเข้าไปช่วยแม่ในครัวก่อนจะขอโทษแม่ด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาทำและเข้าใจผิดไป แค่นั้นก็ทำให้แม่ดีใจจนต้องร้องไห้ที่ไคทั่วยอมเข้าใจสักที นายเอกที่นั่งทำงานอยู่พอได้ยินเรื่องของอีเชาที่กำลังเศร้าล่วงหน้า ถ้าฟางได้ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนายเอกถึงได้เอาชื่อของพระเอกมาข่มกลับเพราะเธอเชื่อว่าเขาต้องได้ที่หนึ่งแต่พอนึกว่าถ้าพระเอกต้องไปเรียนต่อจริงนายเอกก็เริ่มหวั่นใจ ไม่นานนักซินซินก็เข้ามาพร้อมกับไอพีของคนที่ปล่อยข่าวลือนั่น ปรากฏว่าแทบไม่ต้องเดาเป็นยายดาวคณะตัวร้ายนั่นเองนางเอกกับเพื่อนเข้าไปจัดการกับยายดาวคณะพร้อมหลักฐานในมือทำให้ยายดาวคณะต้องชดใช้ความผิดด้วยการกินขนมกรอบๆกองใหญ่ที่เธอกลัวที่สุด เป็นการลงโทษที่ทารุณจริงๆ พอไคทั่วถูกอาจารย์โทรตามให้ไปซ่อมเครื่องที่ห้องกระจายเสียง เขาก็นึกทันทีว่าต้องเป็นแผนของซินซินเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับไม่ใช่ และพอไคทั่วไปถึงซินซินก็ไม่สนใจเขาทำเหมือนไม่รู้จักกัน นางเอกกับอาเซียมาช่วยอีเชาเตรียมอุปกรณ์สำหรับสารภาพรักกับฟางอย่างไม่ค่อยเต็มใจ ที่ต้องเสียเวลาอ่านหนังสือสอบมาทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์แบบนี้ แต่สำหรับอีเชาถ้าเขาไม่รีบสารภาพรักก่อนที่ฟางจะได้ไปเรียนต่อ เขาคงต้องได้แต่เสียใจ ถึงจะดูไม่มีความหวังก็ตาม คำพูดของอีเชาสะเทือนไปถึงนางเอกที่อยู่ตรงนั้น จนนางเอกต้องขอออกไปห้องน้ำแล้วก็เจอกับไคทั่วที่เข้ามาพอดี พวกเขาได้แต่หลบไม่กล้าคุยกันเหมือนเก่า ไคทั่วที่เข้ามาก็ถามเรื่องซินซินที่ดูแปลกไปกับอาเซีย เขาถึงได้รู้ว่าคนที่โพสต์ข่าวหรือพวกนั้นไม่ใช่ซินซินอย่างที่เขาคิด พอไคทั่วรู้แบบนั้นก็รีบออกไปทันที เขาโทรไปขอโทษซินซินคิดจะเลี้ยงข้าวเป็นการขอโทษแต่เธอก็ไม่สนใจ การที่เราเจอคนมากมายในชีวิตบางครั้งก็ทำให้สับสนไม่รู้ใจตัวเองว่ารักใครกันแน่ เสียงของซินซินที่ประกาศมาตามสายเหมือนส่งผ่านไปบอกใครบางคนให้ได้ยิน วันนี้ฟางออกมาจากตึกก็เจอคนเอาดอกกุหลาบมาให้มากมาย จนมาเจออีเชาเจ้าของต้นเรื่องที่รอสารภาพรักอยู่ แต่แทนที่ฟางจะดีใจกลับเกรี้ยวกราดใส่เพราะเธอไม่ชอบให้เขาทำแบบนี้ และเรื่องที่อีเชาสารภาพรักก็กลายเป็นประเด็นร้อนไปทั่วมหาลัย แล้วมันก็ทำให้อาเซียต้องเอามาเปรียบเทียบกับนางเอกที่แอบรักพระเอกมาหลายปี จนวันนี้ก็ยังไม่กล้าบอกรักสักที พอคิดว่าพระเอกอาจจะได้ไปต่างประเทศนางเอกก็แอบเศร้าก็เธอมันคนธรรมดาไม่คู่ควรกับพระเอกที่ดีเลิศขนาดนี้ สารภาพรักไปก็มีแต่จะทำให้เขารำคาญ แต่พอโดนอาเซียท้าทายนางเอกถึงต้องรับคำท้าที่จะสารภาพรักกับพระเอกให้ดู แล้วฟางที่เข้ามาก็เรียกนางเอกให้เข้าร่วมประชุมที่ชมรมด้วย ถึงจะเป็นโอกาสที่จะได้เจอกับพระเอก แต่นางเอกก็ยังไม่พร้อมที่จะสารภาพรักกับเขาเหมือนอย่างที่โม้เอาไว้ ในเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้นางเอกก็ต้องเข้าประชุมแบบไม่ให้พระเอกเห็นหน้า ด้วยการหลบอยู่ด้านหลังห้อง หนุ่มแว่นที่นั่งอยู่ได้แต่มองอย่างสงสัยทำไมเธอถึงต้องหลบหน้าหลบตาคนอื่นแบบนี้ แล้วก่อนที่จะออกจากห้องนายก็ได้ยินที่ฟางได้รางวัลที่3ของการแข่งขัน เธอเข้าไปแสดงความยินดี ก่อนจะรีบตามไปถามพระเอกที่อยู่ด้านนอก แต่ยังไม่ทันได้ถามนายก็ต้องอึ้ง เมื่อได้ยินที่พระเอกพูดกับอีเชาว่าการที่เขาไปเรียนต่อไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ คำพูดที่ดูไม่มีเยื่อใยนั่นก็ทำให้นายต้องมายืนเศร้า และพอรู้ว่าพระเอกได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ ก็ทำให้นายตัดสินใจส่งข้อความไปนัดเขา ให้มาเจอเธอที่ชั้นดาดฟ้า เมื่อนายมาถึงและเห็นพระเอกยืนรออยู่เธอก็เข้าไปหา พร้อมกับความหวังนางเอกบอกความรู้สึกทั้งหมดของตัวเองว่าเธอชอบเขาที่ชอบมานานแสนนาน และเพราะชอบเขาถึงได้เปลี่ยนแปลงตัวเองทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เข้าใกล้ แต่แล้วความหวังของนายก็พังทลาย เมื่อพระเอกขอเวลา แล้วเขาจะให้คำตอบเธออีกครั้ง เพราะเวลาที่พระเอกขอไว้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ทำให้ในที่ตั้งแต่กลับมาก็เฝ้ารอคำตอบจากเขา จากชั่วโมงเป็นวัน จากวันเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่มีข่าวคราวสักที บ่ายนั้นเอกมาคืนหนังสือให้อาเซียที่ห้องสมุด แล้วเธอก็เห็นพระเอกนั่งทำงานอยู่ เธอลังเลอยู่นานก่อนจะตัดสินใจเข้าไปทัก แต่พอพระเอกได้ยินเสียงของเธอก็รีบเก็บหนังสือบนโต๊ะทันที เหมือนไม่อยากให้นายเห็น ก่อนจะหันมาทักอย่างห่างเหินนายเอกเอาเรื่องหมาน้อยมาอ้าง แต่เขาก็ไม่สนใจ แล้วยังพูดเหมือนไม่อยากคุยกับเธออีกนายเอกถึงต้องรีบเดินกลับออกมาพร้อมน้ำตาที่ไหลไปตลอดทาง และจากที่คิดจะอยู่รอคำตอบของพระเอกที่มหาลัยพอรู้ว่าเขาไม่กลับนายเอกก็เปลี่ยนใจกลับมาบ้าน แต่พอเห็นเจ้าหมาน้อยนั่นก็ยิ่งทำให้เนกเศร้า เสียน้ำตาไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่ ทางซินซินที่โทรตามพระเอกให้มาช่วยยกของ พอรู้ว่าเขาเรียกใครทั่วมาช่วยแทนก็กรี๊ดใส่ เธอไม่อยากให้ใครทั่วมา แต่แล้วก็ไม่ทัน แต่พอใครทั่วเห็นซินซินทำเย็นชาใส่ทั้งที่เขาก็ขอโทษเธอไปแล้ว ความอดทนของใครทั่วก็หมดลง เขาช่วยยกของให้ตามหน้าที่ก่อนจะทิ้งเธอเอาไว้แบบไม่สนใจอีก ระหว่างที่พระเอกกำลังกินข้าวอยู่ไคทั่วก็เข้ามาด้วยความโมโห ที่พระเอกทำให้เขาเสียหน้าพ่อแม่ของพระเอกกับไคทั่วเห็นแล้วก็กลัวจะเกิดเรื่อง ก่อนจะต้องแปลกใจที่เห็นทั้งสองคนไม่ได้โกรธกันจริงนายเอกที่กลับมาคราวนี้เหมือนลืมเอาวิญญาณกลับมาด้วย พร้อมที่จะเหม่อลอยได้ทุกเวลา จนวันนี้ที่แม่เห็นก็ยังรำคาญไล่ให้ไปตามน้องกลับมาบ้าน แต่จังหวะที่ออกไปตามนายเอกก็เห็นพระเอกยืนอยู่แถวนั้น ก่อนจะรีบหลบหน้าเธอไป พร้อมๆกับที่น้องสาวของเธอกลับเข้ามา และคืนนั้นเองเนี่ยก็ได้รับข้อความจากพระเอกให้ไปหาที่ประภาคารตอน 3 ทุ่มครึ่ง เธอตามไปที่ประภาคารตามนัด และเมื่อเปิดประตูออกมานายเอกก็เห็นรูปถ่ายของตัวเองมากมายที่ถูกเอามาตกแต่งไว้บนกระดาษรูปหัวใจ พร้อมกับสร้อยคอที่แขวนอยู่ และไม่นานนักคนที่เนกอยากเจอก็มาอยู่ตรงหน้า พร้อมกับบอกเธอว่าเขาเองก็ชอบเธอ เจอกันในพีหน้า สวัสดีค่ะ